สามอะ ได้แล้วเนี่ยตอนนี้ คือแบบคะแนนอย่างเยอะ เอ้า เอาไปหนึ่งตัวอีกแล้วกัน ตามครับตาม ตีเบาเกินไปวะ เออแรงนะตีลองเล่น ตีได้ลองเล่นไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ one shot นี้ โดนโดน one shot one kill รอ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  อือเอาเอารอเลย
เติมคูปอง ROV ใช้เพียง Open ไอ ดี ทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยต้อง Gas Top Up ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นได้ที่ Line และแฟนเพจ อย่าลืมกดถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับ และสามารถแอดไลน์มาได้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับ
ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ เครดิตดีไม่มีโกง ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี และเพจเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูงตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็ยูปตีนะครับตีมาเล่น Raz ในเซิร์ฟเวียดนามกันนะครับ อันนี้เป็นพลังแฝงของ top เซิร์ฟเขานะครับ เขาใช้เป็น Curse of Death นะสำหรับอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเขานะครับ อันดับหนึ่งเขาไม่ได้ใช้เป็น Holy Thunder นะ ตีเล่นเป็น นี่ครับเซตอันดับหนึ่งเขานะ Curse of Death ตีไม่เคยเล่นนะ อันนี้เป็นครั้งแรกของตีที่จะเล่นแล้วก็ว่าจะมาทำคลิปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับ พาชมโลกเวียดนามกันดีกว่า ว่าเขาเล่นกันยังไงกันบ้าง ตียังอยู่ rank Diamond อยู่เลยนะครับ ก็ก็จะมากดเอาขึ้นคอนแหละนะครับ แล้วก็จะไปเล่น ซี โอ วี ของเซิร์ฟเขา ก็คือจะเล่น Raz เอาเม็ดส้มเซิร์ฟเวียดนามครับนะ อ่านะครับ เซิร์ฟไทยแล้วก็ไปละ คือแบบว่าเซิร์ฟไทยเอาเขาไปอยู่จริงครับครูคนนี้ เออโอ้โห เรามาเอาเสียมา คือตอนแรกก็กะจะมาเล่นเล่นๆแหละเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันโอเคนะ มันเล่นสนุกดีนะเซิร์ฟเขา นะครับ แต่ถ้ามาเป็นทีมมันก็จะดี โอ้ย อันนี้ติดกดโซโล่ลากยาวนะครับเนี่ย ก็มี กดไปกับคนเวียดนามบ้างก็มีนะ แบบว่าเล่นเกมที่แล้วมาก็เลยเชิญเขามาเล่นด้วย ประมาณเกมสองเกมจำไม่ค่อยได้ พอเล่นดีก็ต้องชวนเขาเล่นหน่อยนะวิ มาอมคีบอ่ะเกิดอัปเดตนะฮะถือว่า combo กับ passive ดีมาก เฮ้ย ก็คือ ชิวนะชิวนะ เฮ้ย โอ้เขาฟิก <laughs> ไม่เป็นไรปล่อยเข้าไป ฟิกฆ่าเราเลยป่ะ มันแน่นอนจริงเลย เฮ้ย แช่แข็งโคตรแม่น โดนไป โดนหรือเปล่านะ ตอนแรกว่าตีจะออกเป็นรองเท้าจอเก่าเวทฮะ ตีจะไม่ได้ออกเป็นกิฟเวอร์ เนี่ยคืออยากจะ burst damage แรงๆ แต่ว่าทีมเขามีแต่ ซี ซี นะครับ ก็เลยมันจะเป็นต้องออกแล้วนะ เบาเพื่อนเบา คือตียังไม่มั่นใจนะว่าตีจะเอาเม็ดส้มเซิร์ฟเขาได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าเม็ดม่วงอ่ะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าตีจะเอาแน่นอน ประเทศเวียดนามเนี่ย มันจะต้องโดนนะครับนะ เราจะมาปล้นเม็ด เวียดนามกัน ตอนนี้ตีติดเม็ดเขียวจะติดเม็ดเขียวเออนะครับรอมันรีพรุ่งนี้อะมั้งเขาน่าจะรีเหมือนเซิร์ฟไทยหรือเปล่าวันจันทร์ ถ้ารีแบบว่าปรับอะปรับคะแนนตีก็ติดอุ้ย Curse of Death ก็ทำพิษอยู่นะนะ ต่อยเข้าไปนะ Curse of Death มันทำงาน คือถ้ารีพรุ่งนี้ติก็ได้เม็ดเขียวประเทศเขาแล้วนะ เล่นมาได้ คือซีซั่นนี้รีมาติเล่นได้ประมาณแปดเกมก็ติดเม็ดเขียวละ คือตีทำคะแนนไว้ซีซั่นก่อนไงเออพอรีซีซั่นนี้มามันก็เลยยังมีคะแนนตกค้างอยู่ ไม่ได้เริ่มจากศูนย์คะแนนนะครับนะมันเริ่มจาก เท่าไหร่ไม่รู้อะ เกือบพันคะแนนอยู่มันเริ่มนะ ตีก็เลยมาเก็บแป๊บเดียวตีก็ได้คะแนนอุ๊ยโอ้ย ตีก็ได้คะแนนขึ้นมาละตอนนี้ สองพัน นิดๆฮะมันก็ไม่ค่อยต่างอะไรมากนะเก็บมาได้พันแต้มนิดหน่อยอุ้ย อยู่ก่อนทำอะไรอยู่นะเช็ค มันยังอยู่อยู่นั่นน่ะ
It's all about footwork.
เดี๋ยวตีลองไปทำล่างมาด้วย ตีรู้สึกว่า patch เอ้ยไปขโมย buff แดงเขาอยากตีรู้สึกว่า patch นี้มัน mage มาทำเลน off ก็ดีเหมือนกันนะคือมาเก็บมังกรเล็กอะครับมันรวยมากเลยนะถ้ามาเก็บมังกรเล็กอะ คือ mage อะต้นเกมเราจะรวยอยู่แล้วครับเราจะไม่จนเหมือน patch ก่อนแล้วถ้ามาเก็บมังกรเล็กอีกนี่บอกเลยว่าสุดเดี๋ยวเดี๋ยวปิง มา ปิงจะมา อาละวาดในเซิร์ฟเขาไม่ได้เซิร์ฟไทยก็พอแล้ว โหถ้าติดได้เม็ดส้มเซิร์ฟเวียดนามนะเวียดนามนี่คือคะแนนเยอะกว่าเซิร์ฟไทยอีกเขาทำอะไร เอ๊ มาปิงอะไรตรงนี้แหละปิงหรือเปล่านะโอเค คือเซิร์ฟเวียดนามเขาเก็บคะแนนสูงกว่าเซิร์ฟไทยอยู่นะครับ นะก็คือเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยแต้มประมาณ เอาจริงก่อนรีซีซั่นนะแต้มประมาณหมื่นต้นๆก็คือได้เม็ดส้มไปแล้วนะครับ นะแต่ว่าเซิร์ฟเวียดนามเขานี่คือหมื่นกลางครับหมื่นสามหมื่นสองหมื่นสามอะ ไม่ได้แล้วเนี่ยตอนนี้ คือแบบคะแนนอย่างเยอะ นะครับมันเยอะมากเลยนะหมื่นสองหมื่นสามแต้มเนี่ยตีก็ไม่มั่นใจว่าตีจะทำได้หรือเปล่าแต่ถ้า ตีแบบขยันกดเพราะว่าตีกดโซโล่ด้วยฮะตีไม่ได้กดแบบทีมไหม คือมันไม่มีเพื่อนกดเซิร์ฟเวียดนามอยู่แล้วครับ กดโซโล่ไปเม็ดส้มมาครับคิดดู เซิร์ฟเวียดเซิร์ฟไทยนี่ก็ลำบากแล้วก็เล่นเซิร์ฟเวียดนามโซโล่อีกเลย เอ้า เข้าไปหนึ่งตัวอีกแล้วกัน ถือว่า Curse of Death combo กับ passive ดีจัดเลยนะเนี่ย ไอ้ฟอร์เรนเราโดนอีกแล้ว อาจารย์ เอาเข้ากลางวงแล้ว ตามครับตาม เนี่ยเคลียร์ wave กัน เคลียร์ wave นะครับก็พยายามผลักจาก creep ข้างหลังมาข้างหน้านะครับผลัก wave เอานะมันจะเคลียร์เร็วกว่านะครับ อยู่หรือเปล่าโอ้ซิปมา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาทิตย์นี้ตีน่าจะกดขึ้น Commander เลยครับ ตีว่าจะกด อาทิตย์ละ rank ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่ามันต้องขยันเล่นไงตีก็ไม่ได้ขยันอะไรขนาดนั้นด้วยเพราะว่าตีต้องอัดคลิปแล้วก็ คือ นะครับมันต้องอัดคลิปตัดตรงตัดต่อ เสียงตีเบาเกินไปวะ เออ มังกรต่อนะครับจบอันนี้แล้วเดี๋ยวดันป้อมนะโอ้ยได้ shutdown ด้วย รวยแล้วผม อยู่ดีก็ได้ shutdown คือปล่อยให้ไอ้ไบค์เนี่ยมัน กดฟาเลนนะครับแล้วพอเรามาเราก็ได้ shutdown ก็ได้มังกรเล็กไปอีกพัน เงิน โอ้โหแล้วก็ตัด wave รวยๆเดี๋ยวเอาป้อมรวยขึ้นอีก <laughs> เออ บอกเลยว่า late game นี่น่าจะสบายนะครับถ้าเป็นเกมแบบนี้อยู่นะเราหมัดคือหมัดต่อหมัดเนี่ย one shot one kill เลยนะ มีใครสนใจอยากจะดู Last Style Apocalypse ไหมครับ <laughs> แรงนะตีลองเล่น ตีได้ลองเล่นไปละ มันแรงมากเลยครับแต่ว่าไม่ได้ออกตัดเลือดนะ เอ้ย ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ไปแล้ว อุ้ยลำอะไรวะน่ะ ลำยังโหดเอามา โอ้ยโอ้ย ไปดีกว่า เดี๋ยวทำป้อมกลางเอาป้อมกลางแตกพอดี อันนี้เป็น skin ฟรีนะครับ skin เช่าไม่ใช่ skin ฟรี เช่าเจ็ดวันเนี่ยมันแจกก็เลยได้เล่น Raz skin น้ำแข็งแล้ว <laughs> ก็ดีว่าจะเติม Raz มวยไทยกันนะเซิร์ฟเวียดนามแต่ดูก่อนนะว่าจะ work หรือเปล่ากลัวแบบว่าเติมแล้วไม่ได้เล่นไง ตอนนี้ตีก็แบบมั่นใจนะว่าน่าจะได้เล่นยาวอยู่ว่าเซิร์ฟไทยก็ยังปล่อยทิ้งร้างไปเลยนะครับสำหรับ Raz เก็บแต้มในเซิร์ฟไทยก็ไม่ได้เก็บแล้วนะครับ เพราะมันอยู่นะเพราะว่าตีไม่ได้เล่นไงถ้าเขาไปเล่นก็ว่าจะเก็บอยู่ จะมาเล่นอาทิตย์ละสองสามเกม เพราะว่า เพราะว่าต้องมาพยายามมากดเม็ดส้มเซิร์ฟเวียดนามด้วยนะครับ ปล่อยให้เกาะมันหายไปก่อนนะ ส่วนตัวที่ยังมองว่า Holy Thunder โอเคกว่า Curse of Death นะตอนนี้ รู้สึกว่า Curse of Death มัน มัน combo กับ Passive โอเคก็จริงนะครับ ตายไหมเรียบร้อย combo ดีนะคือมัน combo อยู่แล้ว passive เรามันจะ combo กับพวก skill ต่อเนื่องอยู่แล้วครับแล้ว Holy Thunder มันก็โอเคตรงที่ว่ามัน combo กับ passive ได้ดี skill สอง passive ต่อย combo ก็คือ combo ทุก skill อะครับแล้ว Curse of Death มันจะมาตลบหลังก็คือตามน้ำตอนสุดท้ายแล้วก็ตายถ้าเราแบบ damage ไม่สุดนะครับ แต่ถ้าเป็น Holy Thunder ก็คือมันจะเป็น damage เปิดครับผมเราโป๊กไปก็คือ Holy Thunder ทำงานเลย แต่ถ้าเป็น Curse of Death เนี่ยมันจะทำงานจังหวะสุดท้ายครับ ก็คือจังหวะที่เรา passive ครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยส่วนตัวเราจะ passive ช่วงสุดท้ายอยู่แล้วนะครับ ปล่อยเข้าไป คือมันไม่มันโอ้คือไม่กึ่งกับว่าช่วงสุดท้ายหรอกมันก็อยู่แบบท้ายๆอ่ะการ combo passive สิบโลนะครับนี่ไงมาละ one shot one kill หรือเปล่าเนี่ย skin น้ำแข็ง มี buff ฟ้าก็เล่นง่ายระดับหนึ่งนะสำหรับ Raz นะครับมัน cooldown มันช่วยลด cooldown ด้วยนะครับ วันโอ้ยแต่มีโดนเอาปะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา one shot นี่ โดนโดน one shot one kill รอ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  อืมกู one shot one kill อืมอุ้ยไม่ตายไม่ตายเอาเอารอเลย <laughs> triple kill ขอฟาดขอฟาดโอ้ไม่ทัน โอ้โห โอเคครับเป็นไงบ้างครับลองไปเล่นกันดูแต่ส่วนตัวตีมองว่า Curse of Death มัน มันก็ตามน้ำตอนสุดท้ายนะลองไปเล่นกันดูส่วนตัวบางคนอาจจะเล่นแล้วชอบไงชอบกว่า Holy Thunder แต่ส่วนตัวตียังมองว่า Holy Thunder มันโอเคนะมันโอเคกว่านะครับ จะ Diamond ไอ วี แล้วเนี่ย เอ้ย โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายฮะ เดี๋ยวดู สิบสามจุดศูนย์ นะครับสำหรับ โอ้โห damage สี่สิบเจ็ดจุดห้า พูดเยอะ